เรื่องการเงินเนี่ยครับบางท่านอาจจะดูว่าเป็นเรื่องยากเย็นแต่จริงๆไม่ได้ยากเย็นนะครับมาเรียนรู้ศึกษากันได้ มาเรียนที่นี่สามารถที่จะรู้เรื่องการเงินได้เพราะการเงินเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าเราจะพัฒนาโครงการใดๆนั้นเนี่ยนะครับก่อนอื่นต้องดูก่อนนะครับว่ามีความเป็นไปได้ทางการเงินไหมคุ้มไหมที่จะพัฒนาโครงการนี้ถ้าไม่คุ้มนี่เราอย่าทำเลยนะครับยกเว้นเราจะทำโครงการเท่าทุนโครงการขาดทุนเป็นการกุศลในอีกเรื่องหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องการเงินแล้วอาจจะดูเรื่องตลาดเรื่องข้อกฎหมายเรื่องกายภาพแต่เรื่องการเงินนั้นเนี่ยครับเป็นหัวใจสำคัญมากเลยนะครับนะเราต้องดูว่าการวิเคราะห์ อัตราผลตอบแทนในการลงทุนเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่อง IRR เป็นอย่างไรบ้างนะเรื่องสูตรตัวเลขต่างๆเนี่ยครับจำเป็นต้องรู้แล้วก็มาวิเคราะห์การทำ Cash Flow นะครับก็คือการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางการเงินนะครับซึ่งหลักสูตรนี้เนี่ยครับผมและคณาจารย์ต่างๆเนี่ยก็มาสอนท่านโดยเฉพาะเลยนะครับจะวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางการเงินยังไงดีนะเราลงทุนซื้อบ้านมาสมมุตินะครับราคาห้าล้านผ่านไปสิบปีเพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดล้าน มันคุ้มไหมนะหรือมันยังไม่ค่อยคุ้มเท่าที่ควรนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้เนี่ยนะครับเราเรียนกันถึงสี่วันเต็มนะครับนะมีทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยครับแต่ละวันเนี่ยเราจะมีฝึกภาคปฏิบัตินะเอากรณีศึกษาการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ประเภทต่างๆทั้งแนวราบแนวสูงเนี่ยมาให้ท่านได้ดีดลูกคิดล้างแก้วมาใช้คอมพิวเตอร์กันเนี่ยครับไม่ต้องเอาคอมพิวเตอร์มานะครับที่นี่มีให้เรียบร้อยแต่ถ้ามามาเองด้วยก็ได้นะครับนะเราจะได้มาเรียนรู้ว่าการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางการเงินนั้นทำกันอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จและทำแล้วมั่นใจได้เลยครับว่าประสบความสำเร็จแน่นอนครับในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่าลืมมาเรียนนะครับ RE หนึ่งสองหนึ่ง การศึกษาความเป็นไปได้ทางการเงินหรือ Cash Flow ที่โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยครับ